สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้หน้ากากหมู หน้ากากหมูย่างครับผม เบิ่งติล่ะ ว้าย กรอบๆ สิกรอบหรือสิแข็งบ่ฮู้พี่น้อง อันนี้หั่นมาเรียบร้อยครับผม ทางนี้หั่นมาแล้วครับผม ใส่กับแจ่วทางพี้ครับ โอ้ย มาแซ่บๆ กันพี่น้อง ทางไกล ทางไกล โอ้ หิวข้าว นี่ นี่ บายข้าว อื้อหือ เพียบ หอม หอมเครื่องหมักเครื่องเทศพี่น้องใส่ นี่ครับ เมนูกับแกล้ม กินได้บ่พี่น้อง ดัง ดังหมู อยากแข็งอยู่พี่น้อง บางหม่องบ่กรอบ บางหม่องก็กรอบ บางหม่องก็เหนียว แต่เฮาย่างเอาเนาะ แซ่บคือเก่าครับ โอ้ย หน้ากากหมู คนบ่มีแข้วเบิดสิทธิ์เลย <laughs> เหนียว เหมาะสำหรับกับแกล้มวงเหล้า อื้อหือ ถืกหม่องกรอบมันแซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ บ่ไหวพี่น้อง แข็ง เดี๋ยวไปแก้มือใหม่พี่น้อง ต้องไปสับมุ่นๆ ครับ ไปผัดกินมาจั่งสิได้ เอ้า ขอโทษขออภัยครับผมมื้อนี้ โอ้ มันเหนียว <laughs> นี่แหละแข็งนะพี่น้อง เอ้า รอบหน้าแก้มือใหม่ เอ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวแม็กนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับ คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง นอนหลับให้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ